ไม่ใช่ว่าซื้อ หก คันนี้ถึงจะได้ของแถมนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อคันไหนก็ได้นะครับ ก็คือได้ของแถมจากทางบริษัท CNPTractor เราไปนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผม ครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผม ครับผมขณะนี้ทางสต็อกของทางร้านบริษัท CNPTractor เราครับมีจำนวนร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมสำหรับอ่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆมาฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็จะมีคันเดิมๆอีกประมาณ สามสี่ คันแล้วมีเพิ่มมาใหม่อีก สอง คันนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้อย่างเช่นที่เคยรีวิวไปนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเหลือเพียงหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับผมยันมา วาย ที บี แปดร้อยเหมาะสำหรับการเข้าสวนนะครับผมสำหรับคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคูโบต้า เค เอช ศูนย์ สอง สี่ นะครับจาก สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เหลือ สองแสนถ้วนนะครับผมก็มีเปลี่ยนแท็กเหล็กให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับลุยงานสบายๆเลยครับ ต่อมาคันที่สามนะครับเป็นรถขุดยันมา วาย บี สองศูนย์หนึ่ง นะครับผมสำหรับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมก็คือเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จากราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะเหลือเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาคันที่สี่นะครับผมเป็นรถขุดยันมา วาย บี หนึ่งพันสอง นะครับผมสำหรับที่เป็นแท็กเหล็กและมีใบมีดดันนะครับ ราคาจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครับผมต่อมาคันที่ห้านะครับ เป็นรถขุดของโฮมัส พี ซี ศูนย์สอง นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอ่าก็จากราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จะเหลือเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ครับจะอ่ายันมา วาย บี หนึ่งพันสอง นะครับ ก็เคยจัดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับผมจาก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท จะเหลือเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้มีรถออก สอง คันนะครับ โกเบลโก้ เอส เค ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ได้ทำการจำหน่ายออกไปแล้วนะครับผมขอขอบคุณลูกค้าจากปทุมธานีนะครับผมแล้วก็ลูกค้าจากระยองนะครับผมสำหรับที่ไว้ใจทางบริษัท CNPTractor เรานะครับผมก็ทางร้านเรายังเหลือเหลืออีก สี่ รางวัลเท่านั้นนะครับ ก็คือลูกค้าปทุมเอาน่าจะเครื่องปั่นไฟไป แล้วก็ลูกค้าระยองน่าจะเอาเครื่องกวนดินไปนะครับผมก็ตอนนี้จะเหลือเพียง สี่ รางวัลนะครับ เครื่องตบดินเหลือเพียงหนึ่งรางวัลนะครับผมแล้วก็เครื่องปั่นไฟอีกสามรางวัลนะครับผมครับผมนี่มาซื้อก่อนที่เดือนนี้นะครับผมของแถมก็จะหมดแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าซื้อหกคันนี้ถึงจะได้ของแถมนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อคันไหนก็ได้นะครับ ก็คือได้ของแถมจากทางบริษัท CNPTractor เราไปนะครับผมของแถมทุกคันมีอยู่แล้วนะครับผมก็มีชุดประแจซ่อมบำรุงแล้วก็ตัวอัดจระบีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จะมีเครื่องปั่นไฟอีกสามรางวัลนะครับผมแล้วก็เครื่องตบดินอีกหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับผมครับผมสำหรับใครที่มาซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับก็รับรางวัลไปเลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกมยี่สิบสามครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมหรือตาม location ใต้ ใต้หน้าโปรไฟล์เราก็ได้นะครับผม